สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่า ในช่วงเดือนมีนาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมีโชคมีลาภไหมในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านนั้นกำลังทำอะไรอยู่จะประสบความสำเร็จหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีสิงห์อยากจะให้ท่านนั้น มีความละเอียดรอบคอบในการทำงานนิดนึงในช่วงนี้เป็นช่วงเดือนที่ท่านนั้น จะต้องทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบ คำพูดคำจาของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะให้ท่านคิดก่อนที่จะพูดเสมออย่าใจร้อนวู่วาม ท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่ท่านนั้นได้ฟังหรือได้เห็น ก็ไม่ต้องไปสนใจถ้าไม่ใช่เรื่องของท่านนะคะช่วงนี้อยู่พยายามอยู่แบบเงียบๆจะเป็นผลดีกับตัวท่านที่สุดถ้าได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานใดก็ตามจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่างานนั้นถ้าจะอยากทำหรือว่าไม่อยากทำนะคะอาจจะเป็นงานที่อ่า คือพูดได้ง่ายก้มหน้าก้มตาทำงานไปค่ะในช่วงระยะเวลานี้นั่นก็หมายความว่าเป็นเดือนที่ท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำและจะได้แก้ไขกับปัญหาค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะงานในช่วงระยะเวลานี้จะประสบความสำเร็จแต่ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่างานค่อนข้างที่จะมีปัญหาและ จะติดขัดบ่อยมากปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่จะเข้ามาโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานกับคนหมู่มาก ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือว่ามีลูกน้องบริวารในช่วงระยะเวลานี้นะคะการพูดคุยท่านจะต้องพูดให้ละเอียด ชัดเจนอธิบายคำพูดให้ยาวขึ้นอธิบายเนื้องานเพิ่มขึ้นนิดนึงเวลาที่ท่านจะมอบหมายงานให้ใครทำหรือแม้แต่เวลาที่ท่านจะสั่งการสั่งงานใครก็ตามนะคะ เพื่อป้องกันการผิดพลาด นั่นก็หมายความว่าระวังท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่าง ผลสุดท้ายถ้าเขาทำงานผิดพลาดคนที่จะต้องแก้ไขก็คือท่านนะคะเป็นเดือนที่ท่านนั้นจะมีการสิ้นสุดจากบางสิ่งบางอย่าง หากที่ผ่านมาท่านพยายามที่จะ แก้ไขงานบางอย่าง ช่วงนี้ท่านจะแก้ไขสำเร็จ มอบหมายงานได้ และที่สำคัญจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่า ท่านใดที่กำลังริเริ่มหรือว่ากำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งอาจจะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาจจะเป็นงานเสริมนะคะ ให้ท่านนั้นค่อยๆทำนะคะ อย่าใจใหญ่ อย่าทำ คือพูดง่ายๆ ค่อยๆทำไปค่ะ แต่ว่าให้ท่านนั้นทำให้ถึงที่สุดนะคะ อย่าละความพยายามนะ เพราะว่าครั้งแรกมันอาจจะมีความรู้สึก เอ๊ะ ทำไมปัญหาเยอะจัง ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหากลับมีปัญหา สิ่งสิ่งนี้รวมไปถึงงานที่ท่านทำเป็นประจำด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ การทำงานของท่านนั้นจะติดติดขัดขัดก่อน จึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ข้อดีก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะความคิดลื่นไหลนะ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังคือคนรอบข้าง จะทำให้งานของท่านผิดพลาดล่าช้าหรือว่าเสียหาย และต่อมาสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆก็คือคำพูดของท่านเองค่ะ ระวังการเม้นผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ระวังการพูดคุยกับคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และที่สำคัญอย่างที่บอกอย่าใจร้อนจะทำอะไรก็ตามให้มีสติอยู่ตลอดเวลา คิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม กับทุกๆเรื่อง และคำพูดให้คิดก่อนพูดทุกครั้ง ท่านจะได้ไม่เดือดร้อน ข้อดีในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านนั้นเป็นคนที่ ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง หรือว่าเป็นช่วงที่ไปตามน้ำ ท่านจะ ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ และอย่าเชื่อคนง่าย ระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังถูกหลอกให้ทำงาน ระวังโดนหลอกใช้ และจะทำอะไรก็ตามนะคะ อย่าเสี่ยงเด็ดขาด เพราะช่วงนี้มีคนพยายามหาทาง ริเครดิตเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่ ระวังโดนใส่ร้ายใส่ความ ระวังนะคะ ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ หรือระวังอุปกรณ์การทำงานของท่านมีปัญหา ท่านใดที่ใช้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการทำงานช่วงนี้นะคะ ท่านนั้นเซฟข้อมูลเอาไว้เยอะๆ ระวังข้อมูลสูญหาย ระวังจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ อุปกรณ์การทำงานมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ นอกนั้นไม่มีปัญหานะ ถามว่าเหนื่อยมากไหมกับการทำงาน มันเป็นเรื่องปกติ แต่ข้อดีก็คือว่าท่านมีดวงจะได้ทำอะไร ใหม่ๆ และที่สำคัญการพูดคุยการขอความช่วยเหลือจะประสบความสำเร็จ มีข่าวดีเรื่องของการงานเกิดขึ้นด้วย การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่เงินจะเป็นลักษณะเข้ามาออกไปเข้ามาออกไป นั่นก็หมายความว่ามีเงินหมุนเวียนดีพอสมควรนะคะ ท่านใดที่ตั้งใจว่าในช่วงระยะเวลานี้จะเก็บออมเงินบ้าง ท่านอาจจะไม่ได้ดังใจมากนักนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเดือนที่ค่าค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรค่ะ จะมีรายจ่ายแบบแปลกๆ รายจ่ายใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่าย รายจ่ายจะเป็นลักษณะที่ว่ารายจ่ายบางอย่างเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายบางอย่างกลับลดลง หรือบางครั้งในช่วงระยะเวลานี้ รายจ่ายเก่าๆเดิมๆจะกลับมา ซึ่งเป็นรายจ่ายที่อาจจะเป็นลักษณะที่ว่านานๆจ่ายทีนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคนภายในครอบครัวจะเพิ่มสูงขึ้น มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรือว่ารักษาสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้ มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับคำว่าซ่อมหรือซื้อใหม่ อาจจะเป็นอุปกรณ์การทำงาน หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในครอบครัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ถามว่า มีโชคด้านการเงินไหม มี ท่านจะได้เงินจากการแก้ไขปัญหา มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทอง มีดวงได้เงิน แต่ว่าบางครั้งการที่ท่านได้เงินมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะได้มาในลักษณะที่ว่าได้เงินมาแต่ต้องเสียบางอย่างไป หรือถ้าใครสักคนจะช่วยเหลือท่าน เขาก็จะมีข้อเสนอบางอย่างแลกเปลี่ยนกับก่อนที่เขาจะช่วยเหลือท่าน คือพูดง่ายๆ คนที่จะช่วยเหลือบางครั้งเขาจะไม่ช่วยเหลือท่านฟรีๆนั่นเองนะคะ เหนือสิ่งอื่นใด ให้ท่านนั้นมีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่น ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะช่วยเหลือใครสักคน บุคคลคนนั้นจะต้องเป็นคนที่คอยช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านลำบาก หรือถ้าท่านปฏิเสธได้ให้ปฏิเสธนะคะ เพราะว่ารายจ่ายของท่านบอกเลยว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้รายจ่ายสูงมาก ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม เป็นช่วงที่หลายสิ่งหลายอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปัญหาไม่น่าจะเกิดก็เกิด แต่ว่าไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตาม มันอาจจะมีเรื่องยุ่งๆก่อน แต่ให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนมีนาคม อีกไม่นานสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตา มันจะเป็นการพลิกชีวิตท่านอีกครั้ง ฉะนั้นขอให้ท่านอดทนในช่วงเดือนมีนาคม ให้มีสติ อย่าใจร้อน อย่าปากไวให้ไปตามน้ำ ด้านการทำบุญในช่วงระยะเวลานี้ แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ ถ้าท่านคิดไม่ออกบอกบอกไม่ถูกว่า เอ้ย เราจะทำบุญยังไง ให้ท่านนั้นบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์ก็ได้ บริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ได้ หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ หรือบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล โรงพยาบาลสงฆ์ หรืออาจจะเป็นลักษณะบ้านเด็กพิการนะคะ เด็กที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่มีคนช่วยเหลือ เด็กได้โอกาส วัดพระบาทน้ำพุสมมุตินะ วัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรีก็ได้ วัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะ บ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดก็ได้ เหล่านี้ล่ะค่ะ มากน้อยไม่เป็นไรนะคะ สมมุติ ห้าบาท สิบบาท ลองค้นดูในเน็ตค่ะ มันจะมีที่อยู่ให้เราโอนนะ ได้ทั้งสิ้น การทำบุญอยู่ที่ความตั้งใจ ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองที่เราบริจาคค่ะ ขอเพียงเราตั้งใจที่จะทำบุญ มากน้อยยังไงเราก็ได้บุญนะคะ ให้หาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะ ทำตามกำลังศรัทธา ทำเท่าที่ไหว ทำเท่าที่ท่านนั้น มีเวลานะคะ แต่แนะนำให้หาโอกาสทำบุญบ้าง ในช่วงเดือนมีนาคม ผลบุญจะส่งผลให้ท่านนั้น แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ